สบายดีพี่น้อง แล้วเด้อปิ้งไก่ก็สุกแล้ว ตำแตงสีมือทะเบิ่นเด้อตำแตงกินกับปิ้งไก่พี่น้อง มาแซ่บๆมื้อนี้ฝนตก <laughs> ก็เลยบ่ได้ไปเวียกไปงานอีหยังฝนตก โอเค
อ่ะสบายดีด้วยเนาะ
สบายดีพี่น้อง
กันเด้อ
เอาเรื่องมากินข้าวนำกันพี่น้อง
ตำแตงปิ้งไก่
มีกายอาหารครับ เมนูรอบเช้า
มันก็สวัสดไปนิดนึงเห็นว่าพี่น้องเอาทานออกแล้วก็ได้ปูสาดนั่งกินข้าวกวางควงบัดนี้ตารางเฮือนน่ะ สวัสดเสวย <laughs> สบายดีเด้อพี่น้องเด้อ FC ที่ฮักแพงทั้งลาวทั้งไทยทั้งต่างประเทศเด้อทุกแรงเชียร์แรงใจทุกกำลังใจแม่หมอนเนาะ มามาลูกๆหลานๆหมดกูทุกคน ตำแตงสีมือทะเบิน ปิ้งไก่กับทะเบินเป็นคนเอือบเป็นคนปิ้ง มื้อนี้ฝนตกคือจะไปได้เหือกเนาะ แล้วตั้งใช้เสาค่ะบ่จ้อยตั้งได้เสา
ยัง เดี๋ยวตั้งมันนี่
เออเมื่อวานเนี่ยขุดคุ้มเทพื้นเทเสาบ่ติดเสาบ่เมื่อวานเนี่ย
เทกันเปื้อน
เทกันเปื้อนมื้อนี้ก็ตั้งคันฝนบ่ตกเนาะ
สี่เสาเหรอพี่น้อง <laughs> งานจอบ เป็นผู้ซอยเพิ่น
งานจับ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 มีผู้จ้างก็เฮ็ด มันบ่มีดอกงานเถอะ ถาวรมั่นคงน่ะ เฮ็ดตลอดน่ะ จับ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  เฮ็ดอันนี้ให้ กูนี่เด้ออันนี้ให้กูนี่เด้อไปซอยมือกูนี่เด้อจ้ะ ไปพี่น้อง มันเนาะไก่ แซ่บไก่ป่า
มันกำลังไข่
ไก่ป่าเนี่ย
เจ้าไข่กำลังไข่
มันไข่ แล้วงูตอด แถวเพื่อนแม่หมอนี่มีงูเห่าเลยพี่น้องเป็นอยู่เรื่อย เขามากินไข่ แต่ก็งูสา เมื่อก่อนงูสาเขามาห้องน้ำเลย
เห็นหมู
เอาเห็นแล้วเอาบ่ทัน
ง่ายเหรอ
ง่ายสำหรับเสียม
โอ้
เงาเลย
บ่ตกใจบ่ได้โลบ่
ก็เข้าห้องน้ำเขาเห็นงูเนาะบ่งูสาตัวใหญ่ ตายเลยว่ะ จักสิหาหยัง บ่ฮู้ว่าเฮ็ดหยังให้มันเลยนะ หาไม้ก็บ่มี อยู่คนเดียว แล้วไล่มันออกไปซื่อๆ อันนี้สุดท้ายเด้อเขาก็เอาไปต้มนะ แม่มอนบ่กินงูดอก งูเดียนแม่มอนบ่กิน แต่แม่มอนนี่กับงูเนี่ยบ่ถือกันเลยจะตีเลยพี่น้องจะขาคันมีไม้มือนั้นบ่มีไม้ซื่อๆคันมีไม้แม่มอนขาเลยงูน่ะ ในสมัยแม่มอนก็บ่ย่านเรื่องงูน่ะ ไปหาขุดกระปูนี่วะต้องงูตัวสำนี่ แม่มอนมาหาขุดกระปูงูสิงดงดำเหลือมมิ่งๆนี่แหละ ลอยไปไปกับเฒ่าไอ้น้อยตอนนี้เฒ่าไอ้น้อยยังน้อย น้อยน้อยไปบอกพ่อจะไปว่าแม่เห็นงูว่ะให้พ่อจะมาตีว่ะ
แล้วแล้วอีพอเราเรามาอยู่บ่ล่ะ
โอ้ยเพื่อเพิ่นสิย่างมาแต่ทงหน้าเพิ่นจะฮอดเฮือนน่ะนะมันสิไปก่อน ขอยไปได้เว้าหลายเรื่องขอยหาไม้ได้สำนี่ ข่อยตีแล้วมันเข้าไปนะมันมีค้อนบางไงเนาะค้อนบางไงสำโตคนละค้อนน่ะมันแล้วเข้าไปอยู่ในบ่อนน่ะนะบ่ลืบค้อนจะคือจังซี่นะมันลืบจังซี่นะ มาด้ามเสียมกับยาวอยู่เสียมกับยาวสำนี่นะ ซับเลยนะ ซับอู้ อู้เริ่มห้อง ยกคอขึ้นสิอู้อู้ขึ้นคออู้อู้สิครึ่งไว้จังซี่นี่
งูเห่าบ่แม่
งูสิงดง สิงดงต่อตายเด้อ พอดีพอเฒ่าคำลุงทองคำรักสะเก็ดเรามา มอนมึงเห็นยังไง ฮะมามาไว้ไว้ไว้มาซอยคนนี้นี่มาซอยคนนั้นคนเหือหน่อยสะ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 ห้อนก็ห้อน แดดเด้เนาะ มึงเห็นยังไงป้าตะซ้ำมึงกุมผู้บ่าวนะมึงเห็นยังไงน่ะเนาะว่ะ คอยชับงูงูบักใหญ่หนึ่งมาซอยคนแน่ว่ะ
เก่งหน่อยเราเนาะ
เออ
ทำไมห้องปุ๊บเรา
โอ้ยแล้วมึงได้กล้าเฮ็ดแล้วว่ะตายตายมึงได้จะกล้ามึงใจถึงแต่แล้วว่ะ จะมาสับอันนี้ให้คอยมาเน้นอันนี้เน้นงูอะไรให้คอยแล้วคอยสิสับคอมันขอว่ะ ใส่แล้วมันขาเลยได้งูนะพี่น้องเอ้ยมันใจแท้ๆได้กับงูเนาะ คนเกิดปีขานกับงูเนี่ยบ่ถือกันเลยพี่น้อง อยากขาโลดเห็นอยากขาโลด ได้ พ่อเจ้าได้มาหมักกินงูแล้วก็มาต้มกิน ป้าเจ้าคือเก่งเธอยังงูตัวใหญ่ก็ได้งูตัวสำแขนคนเนี่ยยาว2 เมตร 3 เมตรคนละงูน่ะ
งูเหลือมบ่จัก
บ้างูสิงดงตัวดำๆเหลื่อม
บ่
ๆงูเหลือมเขาบ่ฮู้เนาะ
โอ้โหงูสิงนี่ตอดเนาะเขาว่างูสิงมันบ่ตอดเนาะ
สิงดงบอกว่าสิงธรรมดาเป็นหยัง
บอกเขาว่าจับเอาเขาก็คล้องเอาเขา
สิงดงเนี่ยแบบ สิงดงเนี่ยแบบจงอางเลยได้
เขาขึ้นกับผู้มัก <laughs> กินพี่น้อง บางคนก็เป็นเมนู
อยู่ลาวเนี่ยเขานิยมกินงูพี่น้อง เขาหมักเลยแหละงูเห่า งูสิงงูสา เทื่อเดียวนั่นแหละข่อยเห็นงูข่อยขาเทื่อเดียวนั่นแหละ แต่ยังน้อยๆนะแต่ยังน้อยซ้ำนั่งลุงนะเป็นงูเหลือมนะ
อืม
งูเหลือมกับโตสำแพงเลยนะงูเหลือมนะข่อยไปหาหน่อไม้ ไปหาหน่อไม้ก่อนหน่อไม้ไรหน่อไม้ไรเป็นหุ่มเนาะไปเปิดหาหน่อไม้ ไปเปิดเห็นมันข่วน งูมันผักไข่ ไข่เต็มเลยฮะ
อ๋อ
ข่อยเห็นข่อยแล่นออกมาเลยข่อยย่างข่อยสั่นสิแล่นมาหาพ่ออยู่เฮือน พ่อพ่อพ่อเขาเห็นงูผักไข่อยู่ไสอยู่ไสแล้ววะนั่นก้อนไม้แจ้หัวเฮานี่แหละวะ
อืม
แล้วก็เฒ่าแล้วก็แหลมไม่แหลมใหญ่ๆซ้ำพี่แล้วไม่แหลมแล้ว ไม่ใช่นี่ได้ก้อนนี่แหละก้อนนี่แหละวะ พอเฒ่าแล้วไปเอา ทางมันบ่ถือไม่แหลมเราแทงบ่ถือมันแล่นสัดจากออกมาเลยงูเหลือมน่ะ สัดจากแล้วก็ไล่แล้วไล่จนทัน
บ่เฒ่านะ
อะไรจนทันงูน่ะ ไข่มันน่ะ52หน่วย ไข่งูน่ะ
<laughs> ตอนนั้นตัวเองว่าไงไม่ว่าไง
หน่วยบักทำ เลยบักใหญ่ทำเลย
เอามาเห็นกันนะบ่เนี่ยว่าน่ะ
พอเฒ่าแล้วตัดไปถอนไปถอนตากแดดไปกินต้มถั่วกิน
ไป
<laughs> ตัดไปถอนไปถอนนะ ตากแดด แล้วไปต้มถั่วกิน แล้วหมักกินงูแล้วพอเขา
อืม
พอเฒ่าแล้วหมักกินงูแล้ว ไข่แล้วก็จักก็เฉยก็ได้กินแล้วก็ต้มไปให้พวกทหารในค่ายกิน
เบิด
แล้วก็ไปให้พวกในค่ายในงูหันก็แล้วไปกินคนเดียวดอก แล้วต้มแล้วแล้วก็ยกหม้อเข้าไปค่ายไปให้ทหารกิน เมิดไข่นะก็ไปพุ่นมดบ่ได้เอาไว้ในเฮือน
อืม
เขาไปกินแล้วเขาไปอยากบ่กล้ากิน
โย่ เฮือนนั่นแหละ คันเห็นนั่น บักง่ายปานนั้นก็โด แต่แล้วคัน เอาห้านหาสมมุติว่าเอ้า เขาบ่ได้เห็นซะนะเอ้า บางคนว่าพลังมันแรงมากได้ก็ทาง น้องแม่
แรงจีนเหียดหนักว่าแรงงูน่ะ ตะกี้งูร้ายในบ้านนี่นะ ออกไปทงไห้ทงหน้านี่เห็นเดียดทิ้งหนึ่งด้วยแหละในคันนาน่ะ เขาแล้วไล่คุมือคุมืองู ถ้าไล่งูแล้วก็โทษลูกเคยสั่งลูกเคยมากินแล้ว พอเจ้า
อืม เราก็มาบ่ รอ
ได้พอต้มงูได้มากินงูได้ ตั้งเถื่อก็ต้มซุกแล้วเอาไปส่งให้ลูกเคยกินอยู่ที่โน่นที่เฮือนอยู่พุ่น เพิ่นแพงลูกเคยเพิ่น
เออ
บ่เฒ่านะ ไปให้พอจะกิน ได้ต้องกินไปหั่นแล้ว พ่อเฒ่าน่ะ ลาวมักใส่แห้วหนู หนูพุก ลาวเลี้ยงหนู พ่อเฒ่าน่ะ พ่อของแม่หมอนน่ะ ลาวสิยามเดือน 11 12 ลาวใส่แห้ว หนูพุกตัวบักใหญ่ ลาวจะมาเฮ็ดของค้างเมี่ยน ของแม่แผ่ลูก ลาวเฮ็ดเลี้ยงไว้กิน ลาวมักเลี้ยงหนู อ่ะ คลิปนี้ก็แม่หมอนไปก็เด้อพี่น้องเด้อ ฝากกดแชร์ กดไลค์ ซับสไครบ์ให้ช่องแม่หมอนพากินมาเที่ยวเด้อจ้า เราเพิ่นอดีตสุภาพเนาะ บาย
แม่ก็มีพื้นเล่าสุพรรณเนาะพี่น้องเนาะ
ไม่พูดเล่าได้แม่เด้อ